รุ่นถัดมาเป็นรุ่นเพิ่งออกมาใหม่นะ NK42 นะ อันนี้กล่องนอก อันนี้ชั้นแรก รุ่นนี้มันค่อนข้างหนักเราจะทำกล่องให้มันหลายชั้นหน่อย แล้วก็รองให้แบบอย่างดีไปหน่อย ไม่งั้นนะมันโดนกระแทกเดี๋ยวของเสียหาย ชั้นที่ 2 เปิดมาเสร็จคือก็จะเป็นโฟม ก็จะมีสายให้ไปสาย AC อันนี้คือด้านหลังของ Power 42 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณ สายสัญญาณอันนี้ก็คือตัวผู้เข้านะ อันนี้สายสัญญาณ ถ้าลูกค้าไม่มีสาย XLR ลูกค้าใช้สายขาวแดงก็ได้แล้วแต่นะ แต่ส่วนมากลูกค้าชอบใช้แบบนี้มากกว่าสัญญาณมันจะมาเต็ม อันนี้ก็จะมีเป็นพัดลมให้ 2 ตัวนะคะ พัดลมระบายออก ส่วนตัวนี้เป็นรู speakon ที่เสียบเข้าลำโพง ถ้าลูกค้ามี speakon ลูกค้าก็ใช้ speakon นะคะแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ดำแดงก็ได้นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ตัดของเขานะคะ ด้านหน้าที่เห็นอยู่ก็จะเป็นโลโก้ แล้วก็จะมีรุ่น NK42 นะคะ อันนี้เป็น volume ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะ ส่วนหน้าจอเนี่ยมันจะบอกอุณหภูมิด้วยแล้ว สมมุติว่าตอนเราอะหมุน volume ใช่ไหม มันจะบอกเลยว่าเราอยู่ที่ระดับกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ก็คือด้านหน้า detail ก็จะเรียบๆแบบนี้สวยงาม